The Herta Main DPS ธาตุน้ำแข็ง ผ่าปัญญา ที่เน้นการทำ damage หมู่และแรงมากๆอีกตัว เล่นง่ายเข้าใจง่าย เล่นคู่กับผ่าปัญญาอีกตัว ทีมฟรีก็แรงมากๆ ตัวแบก patch 3 meta damage หมู่ รักจบทุก content เริ่มต้นจากการทำความรู้จักตัวละครตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นที่ skill กันเลยเนาะ อย่างแรกนะครับก็คือ skill ต่อสู้นะครับ โดยจะเป็นการเลือกเป้าหมาย 1 ตัว หลังจากที่ปล่อย skill ออกไปแล้วนะครับ จะทำ damage ใส่เป้าหมายนั้น 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ทำ damage กับเป้าหมายแล้วก็ศัตรูโดยรอบอีก 1 ครั้ง หลังจากนั้นแล้วก็ให้ทำ damage กับศัตรูทั้งสนามอีก 1 ครั้งนะครับ ทำให้ damage ของเจ้าตัวเฮอร์ต้าเนี่ยจะออกมา 3 ครั้งนะครับ โดยเป็นลำดับอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนั่นเองนะฮะ ในส่วนของพรสวรรค์เนี่ยก็เมื่อมี monster ตัวไหนถูกโจมตีนะครับ จะมี stack ที่ชื่อว่าเป็น stack ผมขอเรียกว่าเป็น stack ตีความแล้วกันนะครับ ซึ่ง ค่าตัวเลขมันจะเยอะสูงสูงสุดเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าหากตัวเลขสูงสุดมันสูงสุดได้ที่ 42 มันจะมีผลกับ skill ต่อสู้ แบบเสริมพลังที่จะพูดต่อ ซึ่งเงื่อนไขในการได้ skill ต่อสู้แบบเสริมพลังนะครับ ก็คือหลังจากกด ulti นะครับ ซึ่ง skill ulti เนี่ยจะเป็นการทำ damage ใส่ศัตรูทั้งสนามนะครับ หลังจากนั้นแล้วจะเป็นการรวบ stack ตีความนะครับ ให้กับ monster ที่มีพลังชีวิตสูงสุดนะครับ แล้วก็จะให้ buff ATK 80% นะครับ 3 turn หลังจากนั้นก็จะเร่ง action ตัวเรานะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมี stack skill ต่อสู้แบบเสริมพลังเพิ่มขึ้นมานะครับทำให้ครั้งต่อไปที่เราใช้ skill ต่อสู้เนี่ยจะเป็น skill ต่อสู้แบบเสริมพลังนั่นเองนะครับ โดย skill ต่อสู้แบบเสริมพลังเนี่ยก็จะเป็นการเลือกเป้าหมาย เหมือนเดิมนะครับ เหมือน skill ต่อสู้ธรรมดาเลยครับแต่จะมี damage เสริมเพิ่มขึ้นมานะครับ โดยเราจะทำ damage ตาม monster ที่เราเลือกนะครับ ถ้าหาก stack ตีความยิ่งเยอะ damage ก็ยิ่งแรงตามไปด้วยนั่นเองนะฮะ ในส่วนของการอัพ test นะครับ แนะนำให้อัพทุกอย่างเลยนะครับ ควบคู่กันไปเลยนะครับ แต่ว่า ในส่วนของโจมตีปกติไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะครับ เพราะว่า damage หลักๆ มันอยู่ที่ ulti แล้วก็ skill ต่อสู้นะครับ ในส่วนของ relic นะครับที่แนะนำที่สุดนะครับเลยเป็น4 Scholar นะครับ เนื่องจาก 2 เซตเนี่ยให้อัตราครินะครับ แล้วก็เซต4เนี่ย skill ต่อสู้และก็ท่าไม้ตายเนี่ยจะได้ damage เพิ่มขึ้น 20%นะครับ แล้วก็หลังจากปล่อยท่าไม้ตายเนี่ยจะทำให้ skill ต่อสู้ครั้งถัดไป damage เพิ่มขึ้น 25%นะครับ ซึ่ง skill ของเซตเนี่ยฮะมันเหมาะเหม็งพอดีเลยครับสำหรับเจ้าตัวของ The Herta นะครับ เนื่องจากมันจะมี skill ต่อสู้แบบพิเศษนะครับ ที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่เรากด ulti พอดีนะครับทำให้ผลของเซตเนี่ยครับ มันทำ damage ได้สูงสุดเนาะ ถัดมานะครับก็เป็นเซต4น้ำแข็งนั่นเองนะครับ ก็คือเซต2เนี่ยก็คือมี damage น้ำแข็งให้อีก 10%นะครับ แล้วก็เซต4เนี่ย ผู้สวมใส่หลังจากที่ใช้ท่าไม้ตายนะครับ ก็จะได้ damage ที่ข้อ critical เพิ่มขึ้นอีก 25%เป็นเวลา 2 turn นะครับ เนื่องจากมันต้องกด ulti ก่อนนะครับมันถึงจะได้ damage critical ทำให้ในส่วนของเซตสกอร่าค่อนข้างจะดีกว่านะ เพราะว่ามันมี damage หลักๆอ่ะมันต้องการ skill ต่อสู้ด้วยเนาะ คือถ้าเกิดใช้ skill ต่อสู้ไปก่อนก็จะดีกว่านะครับ เพราะว่าเซตเนี่ยมันต้องกด ulti นะครับ เนาะทำให้ผลมันถึงจะทำงานนะครับ ถัดมานะครับเป็นจักรวาลประดับนะครับ ก็คือที่แนะนำที่สุดก็คือเซตอิซึโมนะครับ เนื่องจากเซตเนี่ยมันทำให้ ATK ของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้นอีก 12%เมื่อเข้าต่อสู้นะครับ และก็หากมีตัวละครที่มีผาดปัญญาเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นผาดเดียวกันอย่างน้อยหนึ่งตัวนั่นเองนะครับ ก็คือเวลาปั้น The herta เนี่ย เราจำเป็นที่ต้องใส่ผาดปัญญาอีกตัวนะครับ เพราะว่ามันจะมี โบนัสพรสวรรค์นะครับ อย่างหนึ่งก็คือมันจะช่วยทำให้ เรา เวลาเราใส่ผาดปัญญาเนี่ยอีกตัวหนึ่ง มันจะได้ damage critical เพิ่มขึ้นอีก 80%นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของเซตเนี่ย เวลาเราใส่ผาดด้วยกันอีกตัวหนึ่ง มันจะให้อัตรา critical เพิ่มขึ้นอีก 12%นะครับ ซึ่งเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าเดิมทีแล้วตัว The herta เนี่ยเราปั้น crit rate สูงๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า damage critical เนี่ยเราได้จากการจัดทีมนะ และในส่วนของ relic นะฮะในของสวมใส่เนี่ยเราจะต้องใส่ออฟหลักเป็นอะไรกัน บ้างนะครับ ก็คือ เสื้อนะครับเป็น crit rate crit damage นะครับให้ความสำคัญกับ crit rate มากกว่านะครับ เพราะว่า crit damage เนี่ยเราได้จากการจัดทีมแล้วเนาะ 80%นะครับ แล้วก็ในส่วนของรองเท้าเนี่ยเป็น ATK เปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็น speed ก็ได้นะครับสำหรับคนที่เล่นสาย speed เนาะเราใส่เป็น speed ก็ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำเป็น ATK มากกว่าเนาะ แล้วก็ในส่วนของลูกแก้วนะครับเป็น ATK เปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็นโบนัสน้ำแข็งก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เลยเนาะว่าออฟอะไรมันดีกว่านะครับ ในส่วนของสร้อยเนี่ยก็ใส่เป็น ATK เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ stat ที่แนะนำนะครับจะเท่าไหร่เนาะเป็น ATK 3,200 นะครับ แล้วก็ crit rate เนี่ย 80 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ crit damage เนี่ย120 110 ขึ้นไปประมาณนี้ครับ ได้หมดนะครับ ก็ในส่วนของ speed ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าแนะนำให้เป็น 134 ขึ้นไปนะครับ จะดีที่สุดเนาะ ในส่วนของ light clone นะครับ แนะนำที่สุดก็คือประจำตัวนะครับ ซึ่งเอฟเฟกของเซตนะครับ ก็คือทำให้อัตราคริของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น 12%นะครับ เมื่อผู้สวมใส่ปล่อยท่าไม้ตายเนี่ย จะสามารถทำให้ผู้สวมใส่สร้าง damage skill ต่อสู้ และท่าไม้ตายเพิ่มขึ้นอีก 60%เป็นเวลา 3 turn นะครับ หลังจากที่ปล่อยท่าไม้ตายเนี่ย ถ้าพลังงานตัวละครนะครับ มากกว่า 140 หน่วยนะครับ จะทำให้ฟื้นฟูแต้มมาได้ 1 แต้มนะครับ เพราะว่า mechanic ของ The herta เนี่ยมันกด skill ulti นะครับ แล้วมันก็จะเด้ง action เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเรามีประจำตัวเนี่ย ก็จะลดทางด้านการ สะสมแต้มได้มากขึ้นเนาะ เพราะว่ามันมี gen แต้มให้ 1 แต้มเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเด้ง action มาเนี่ย เรากด skill ต่อได้เลยนะครับ เพราะว่ามันมี 1 แต้มมาให้แล้วนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับเป็น light cone BP นะครับในผาของปัญญาเนาะ ก็คือหลังจากที่เราเข้าต่อสู้เนี่ยจะทำให้ผู้สวมใส่สร้าง damage เพิ่มขึ้น ตาม พลังงานสูงสุดของตัวละครนะครับ ซึ่งผลของมันเนี่ยจะทำงานสูงสุดที่ 160 นะครับ ซึ่งพลังงานของ The herta เนี่ยคือ 220 นะครับ แต่ว่าตัว cap ของ เอฟเฟกเนี่ยมันคือ 160 นะครับทำให้มันจะมีในส่วนของโบนัสความเสียหายนะครับ อยู่ที่ 32%นะครับ ก็คือเป็น max สูงสุดเลยเนาะ ในส่วนของ ใบ BP นะครับ ก็ แต่ถ้าขัดเพิ่มก็จะมากกว่านี้อีกนะฮะ แต่นี่เป็นยกตัวอย่างเป็นขัดหนึ่งไปก่อนนะฮะ อีกอันหนึ่งที่สามารถใช้ได้นะครับ ก็คือเป็น light cone ในส่วน ของที่มันเป็นรูปรวมเหมยแล้วก็เป็นรูปเฮอร์ตาสคูลัมนะครับ ตัวนี้ในผักของปัญญาใช้ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าจะทำให้ ATK ของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น 16%นะครับ หลังจากที่ผู้สวมใส่กำจัดศัตรูในสนามนะครับ ก็จะได้ damage critical เพิ่มขึ้น 24%เป็นเวลา 3 turn นะครับ ซึ่งมันจะเหมาะสำหรับ Pure Fiction นะครับ เพราะว่ามอนในเรื่อง monster ใน Pure Fiction เนี่ยมันไม่ได้ถึกมากเนาะ ซึ่งผลเอฟเฟกในการฆ่า monster อะไรเงี้ยมันจะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายเลยนะครับสำหรับ Pure Fiction มันก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่สำหรับ MOC ที่มันเป็นบอสในรอบเนี้ยนะครับ ที่มันเป็นบอสของเจ้าตัวลิงนะครับกองทัพลิงเนาะซึ่ง monster มันไม่ตายครับ ทำให้ผลของเอฟเฟกเนี่ยก็ไม่ทำงานเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเลือกใช้ก็ดูสถานการณ์กันด้วยนะฮะ สำหรับคนที่มีประจำตัว ของฮิเมโกะนะครับ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ ก็คือจะทำให้ศัตรูทุกแต่มันจะเกิดผลนะครับ ก็คือมันจะนับจำนวนศัตรูทุกๆหนึ่งตัวนะครับ จะได้ ATK เพิ่มขึ้น 9%นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 45%เนาะ มันซ้อนทับกันได้ 5 ครั้งนะครับ แล้วก็หลังจากที่ศัตรูเนี่ย ถูกทำลายจุดอ่อนนะครับ ก็จะทำให้สร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก 30%นะครับ ก็จะมีเงื่อนไขในการทำลายจุดอ่อนที่มันจะค่อนข้างยุ่งยากนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเลือกเนี่ยก็พยายามเลือกให้มันกับตรงกับหัวมอนนะครับ ก็คือให้มีศัตรูที่มันแพ้น้ำแข็งนะครับ ก็จะได้ damage สูงสุดเนาะสำหรับการใส่ light cone ของฮิเมโกะนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่เล่นกับอานาซ่าเนี่ยแล้วเวลาแปะน้ำแข็งเนี่ยแล้วเราสามารถเบรกได้ก็จะดีด้วยเช่นกันนะครับ เนาะ ถัดไปนะครับเป็นในส่วนของ light cone ที่ได้จากร้านเฮอร์ต้านะครับ ก็คือเอฟเฟกนะครับก็คือจะให้ ATK เพิ่มขึ้นอีก 8%นะครับหลังจากปล่อย skill หรือว่าปล่อยการโจมตีต่างๆนะครับ โดนศัตรูจะได้ ATK เพิ่มขึ้นอีก 4%นะครับ สูงสุดได้ที่ 5 ตัว หมายความว่าสูงสุดเนี่ยจะได้ ATK อยู่ที่ 20%นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราปล่อย skill โดนเนี่ยหรือว่าทำอะไรต่างๆ โดน monster มากกว่า 3 ตัวนะครับ เท่ากับหรือมากกว่า 3 ตัวนะครับ จะทำให้ความเร็วเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 8%นะครับ เป็นเวลา 1 turn นะครับทำให้ออก turn มาบ่อยนะครับ แต่ว่าส่วนของเอฟเฟกต่างๆเนี่ยมันได้แต่ ATK นะครับ ก็คือในส่วนของโบนัสเนี่ยมันจะไม่มีเลยนะครับ ก็คือจะได้แต่ ATK ล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของ damage มันก็จะไม่ได้แรงมากนะครับ ในส่วนของ light cone ที่ได้จากร้านเฮอร์ต้านะครับ แล้วก็ ในส่วนของ light cone ที่แลกจากForgotten Hall นะครับ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่ามันมีสามารถแลกขัด 5 ได้เนาะแต่ว่าเราจะโชว์เอฟเฟกเป็นขัด 1 แล้วกันนะครับ ก็คือจะทำให้ ATK ทำให้ damage ของผู้สวมใส่เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 2%นะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่กำจัด monster ได้ 1 ตัวนะครับ จะทำให้ ATK เพิ่มขึ้นอีก 4%นะครับ สูงสุดได้ที่ 3 ตัวเนาะ ก็คือจะสูงสุดได้ที่ 12%นะครับ ก็คือแต่ในส่วนของ light cone เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าใน Pure Fiction เนี่ยก็จะเหมาะกว่านะครับ เพราะว่ามันมีในส่วนของ ที่ต้องกำจัด monster ด้วยนะครับเนาะ มันก็จะใช้ได้ง่ายขึ้นนะ ก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับ ในส่วนของการจัดทีมนะครับ ก็จะมี ความสามารถเพิ่มเติมนะครับ ที่ว่าจะต้องใส่ผาปัญญาอีกตัวหนึ่งเนาะทำให้ตำแหน่งที่ fix นะครับเป็น damage หลักก็คือเป็นเฮอร์ต้านะครับ แล้วก็ damage sup นะครับเป็นตัวของผาปัญญาอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวที่แนะนำที่สุดนะครับ ก็คือเพิ่งออกมาเลยนะครับเพิ่งตู้ไปเลยนะในส่วนของอนาซานะครับ เพราะว่าอนาซาเนี่ยมีความโดดเด่นในด้านการที่สามารถรับมือได้ทั้งมอนหมู่ แล้วก็มอนที่เป็นสามเป้าหรือมอนเดี่ยวอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าตัวของนาซาเนี่ยก็ทำ damage ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่าเฮอร์ต้าเนี่ยเวลาเจอมอนเดี่ยวๆเนี่ยมันจะมอนเจอมอนเดี่ยวหรือมอนจำนวนน้อยเนี่ยจะค่อนข้างแพ้ทางนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะมีตัวนาซาเนี่ยมาช่วยด้วยก็จะดีมากๆนะครับ แต่ในส่วนของมอน ในส่วนของมอนที่ว่าเยอะๆเนี่ยมอน5ตัวเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบ อารมณ์เหมือนแบบเป็น Pure Fiction เนี่ยในส่วนของเจดนะก็จะค่อนข้างจะไม่แตกต่างจากตัวอนาซาเท่าไหร่นะครับ แต่ของเจดเนี่ยก็จะค่อนข้างประหยัดแต้มมากกว่าเวลาเราแบบ เล่นนะครับในส่วนของนาซาเนี่ยก็จะมีอาจจะต้องมีกด skill บ้างนะครับ เวลาเราอยากทำ damage อะไรเงี้ยก็ จะมีบ้างนะครับ แล้วก็ส่วนของสายฟรีเนี่ย ก็จะมีในส่วนของเจ้าตัวเซอร์วัลหรือว่าเป็นส่วนของเฮอร์ต้าจิวเฮอร์ต้าตัวเล็กนี่ก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของตัวสีดาวเนี่ยจะมี 2 ตัวนี้ที่ค่อนข้างจะแนะนำนะครับ เพราะว่าเวลาเราใส่หรือว่าผมเล่นเป็นเซอร์วัลเนี่ยก็จะเน้นใส่เซตลมนะครับ เน้นเร่ง action เน้นออกมาตีบ่อยๆนี้ก็ได้นะครับ ใส่ light cone 3ดาวที่ช่วยเพิ่มพลังงาน อันเนี้ยก็ในส่วนของเซอร์วัลสาย sup เนี่ยก็จะค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆนะครับ ในส่วนของสายฟรีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ support เนี่ย แนะนำที่สุดนะครับก็คือทิบบี้นะครับ เพราะว่าทิบบี้เนี่ยมีความสามารถในการ ตีหมู่ด้วยนะครับ แล้วก็มี buff ทะลวงธาตุให้ด้วยนะครับ ค่อนข้างแนะนำมากสุดเลยนะครับ ในส่วนของ ทิบบี้นะครับ ซึ่งก็ในส่วนของตัว support อื่นๆนะครับ ก็สามารถดูได้ตามความเหมาะสมเนาะใครมีตัวอะไรก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ ในส่วนของ Sustain เนี่ยหรือว่าเป็นตัวฮิลโตโร่เนี่ยก็คือแนะนำสุดก็คือหัวหัวนะครับ เพราะว่าเราต้องการพลังงานเนาะแต่ว่าเวลาเราใส่หัวหัวเนี่ยแล้วเวลาเราเลือดลดแบบถึงขั้นวิกฤตอะไรเงี้ยครับก็มันไม่ได้มีฮิวฉุกเฉินให้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นแบบระวังนิดหน่อยนะครับ เวลาเล่นกับหัวหัวเนี่ยอาจจะต้องเก็บแต้มไปบ้างนะครับ อาจจะต้องแบบเน้น save แต้มไม่ต้องใช้แต้มเยอะ เผื่อไว้ฮิวฉุกเฉินบ้างนะครับ ในส่วนของหัวเนาะ แล้วก็ส่วนของหลิงชาเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ เพราะว่ามันมีฮิวมู ในส่วนของการลด ในส่วนของการล้าง debuff ก็สามารถใช้งานได้นะครับหลิงชาเนาะเวลาเฮอร์ต้าเนี่ย ถ้ามีเพื่อนร่วมทีมนะครับโจมตีใส่ monster นะครับก็จะฟื้นฟูพลังงานให้กับ The herta 3หน่วยนะครับตามจำนวน monster ในสนามเนาะซึ่งมันจะมีโบนัสอันหนึ่งนะครับ เป็นความสามารถอันหนึ่งเนาะที่เวลาตีมอนที่ 3 เป้าหรือต่ำกว่านะครับ ก็จะให้พลังงานอยู่ที่ 9 หน่วยทำให้เวลามี monster จำนวนน้อยเนี่ยก็จะได้รับผลของพลังงานด้วยนะครับ เนื่องจากพลังงานของ The herta เนี่ยหรือว่าท่านเฮอร์ต้าเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับก็ที่ 220 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลามันจะต้องมีส่วนช่วยในการเพิ่มพลังงานด้วยนะครับ เนาะเวลาเราเพื่อนร่วมทีมตีเนี่ยก็จะได้พลังงานด้วยในส่วนของ The herta เนาะแล้วเวลาเราเล่นหลิงชาเนี่ย ก็มันจะออกมาตี 5 เป้าบ่อยๆนะครับ มันจะมีในส่วนของเจ้าตัวเจ้าก้อนเมฆนะครับที่จะตี 5 เป้าเนาะ ulti หรือแม้กระทั่ง skill E หลิงชาเนี่ยจะตี 5 เป้าด้วย เพราะฉะนั้นแล้วมันจะได้พลังงานเต็มๆในส่วนของ The herta นะครับและส่วนของคาราเกอร์ก็สามารถใช้ได้นะครับในส่วนของสายฟรีเนาะ ก็มี ulti แล้วก็มี ulti 5 เป้า แล้วก็ สามารถ gen แต้มให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นั่นเองนะครับในส่วนของกาลเกอร์เนาะสายฟรีสามารถใช้งานได้นะครับ4ดาวครอบจักรวาลนะครับสำหรับตัวนี้นะครับในส่วนของตัวอื่นๆก็สามารถใช้งานได้ตามลำดับเนาะแต่ว่าก็ความแนะนำสูงสุดก็จะเป็นตัวซ้าย เป็นต้นไปนะครับ เป็นซ้ายแล้วก็ไม่แนะนำที่สุดก็เป็นขวานะฮะหรือว่าไม่เชิงว่าไม่แนะนำต้องบอกว่าแนะนำน้อยที่สุดแล้วกัน แต่มันจะพอเล่นได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของทีมนะครับ สรุปจบนะครับ ในส่วนของภาพรวมในการเล่นเนี่ยถือว่าเข้าใจง่ายมากนะครับ ถึงแม้ว่าคำอธิบาย skill เนี่ยจะเขียนเรียงความให้เราอ่านก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีข้อจำกัดในเรื่องการจัดทีมอยู่บ้างนะครับ แต่โดยภาพรวมนั้นถือว่าดี เพราะว่าในส่วนของ damage critical เนี่ย ที่ว่าได้จากโบนัสเนี่ย ใช่จากข้อจำกัดในด้านการจัดทีมเนี่ยให้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็เราจำเป็นต้องตีหมู่นะครับ เพื่อทำการฟื้นฟู ulti ให้ The herta นะครับมากขึ้นเนาะ ตามจำนวน monster ในสนามนะครับ แล้วก็ในการเล่นเนี่ยหลักๆ จะเป็นการตัดสินใจมากกว่าว่าเราควรจะกด ulti จังหวะไหนนะครับ ควรจะกด E ไปก่อนแล้วค่อยกด ulti นะครับว่ามันเป็นการเล่น action เนาะ ครับ ในส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนที่อวยตัวละครนี้มากๆนะครับทำให้ประสบการณ์การเล่นของผมเนี่ยค่อนข้างประทับใจมากๆนะครับ ผมจะให้คะแนนตัวนี้อยู่ที่ 9 เต็ม 10 คะแนนเลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ เล่นตัวละครเนี่ยผ่านคอนเทนต์มาตั้งแต่ตัวละครออกใหม่เนาะก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับแทบจะเล่นตลอดเลยนะครับ ส่วนของตัว The herta นะครับ ถึงแม้ว่าคอนเทนต์เนี่ย อื่นๆก็อาจจะมีถอยลงไปบ้างนะครับ แต่ว่า Pure Fiction เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเล่นได้ตลอดนะครับ ในส่วนของ The herta ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในส่วนของ The herta นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ นี่ก็เป็นไกด์ฉบับ ง่ายๆครับ เข้าใจง่าย หากไม่ครบถ้วนประการใดหรือขาดตกบกพร่องประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ถึงแม้ว่า The herta เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องมีเนาะแต่ว่าถ้าหากเราชอบภาพรวมของตัวละครเนี่ยถือว่าโอเค แล้วก็จัดเลยครับเปิดเลย แต่ถ้าอวยเนี่ยก็ไม่ต้องพูดอะไรมากครับ ก็คงรู้คำตอบอยู่แล้วนะครับ อย่างนี้นั้นก็ขอขอบคุณกันด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ใครที่ดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมทุกช่องทางอื่นๆด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีแค่ TikTok แล้วก็ YouTube นี่แหละฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอให้เปิดได้แล้วกันไม่หลุด rate 10 roll พอ ผมขออวยพรให้ 10 roll ออกเลยฮะ ขอบคุณครับ <laughs>